สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับรายการบุรินทร์ ยินดีเพลิน วันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาวาดรูป Siren Head Destroyer กันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงไปดูกันเลย เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือ Siren head Destroy
สุดยอด
ซึ่งเจ้า Siren head Destroy นะครับผมมันนะครับผมผมขอบอกเลยว่ามันเป็นผลงานแนวของผมเองนะครับผม ซึ่งเจ้า Siren head Destroy นะครับผมมันนะครับผมจะอยู่ตามที่นะครับที่มี เสาไฟฟ้าและก็น้ำมันทุกอย่างที่ใช้พลังงานน้ำมันและไฟฟ้ามันจะอยู่ที่นั่นหมดนะครับเพื่อนๆซึ่งทำให้ทหารและตำรวจนะครับตามตัวมันยากนะครับผมซึ่งประวัติของเจ้าตัวนี้นะครับเมื่อก่อนนะครับเพื่อนๆมันก็เป็นไซเรนเฮดแบบนี้แหละครับแต่เป็นธรรมดานะครับผม เป็นแบบไม่มีเหล็กไม่มีอะไรเลยเป็นไซเรนเฮดธรรมดาครับผม มันนะครับผมกำลังแบบฆ่าคนอย่างสนุกสนานแล้วมันนะครับผมก็เผลอไปโดนไฟช็อตโดยแรงไฟฟ้าแสนโวลต์ช็อตมันตายนะครับผม แล้วก็มีคนนะครับผมเอามันไปดัดแปลงอีกรอบหนึ่งจึงทำให้มันกลายเป็นอย่างนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอีโนมันคืออีหยังเนาะ ซึ่งอันนี้นะครับผมมันก็คือเสา สัญญาณนะครับผมเนี่ยมันคือเสารับสัญญาณจะอยู่ตรงหัวของมันเลยนะครับผม ซึ่งลำโพงของมันก็จะมีสองแบบแบบปรับเสียงเต็มดังกว่าเดิมเลยนะครับผม ซึ่งมันจะดังผิดปกติของ Siren Head นะครับผมจะดังเป็นสองเท่าเลยนะครับผม ซึ่งไอ้ลำโพงตรงนี้เป็นลำโพงแบบใหญ่กว่าเดิมเนื่องจากว่าลำโพงนี้มันหมดนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมมันเป็นท่อปล่อยควันนะครับผมนะเวลามันจะหนีตำรวจหนีทหารมันก็จะทำการปล่อยระเบิดควันออกมาก่อนแล้วปล่อยควันออกมาทางท่อ กลบระเบิดอีกทีหนึ่งซึ่งท่อตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่สามนะครับผม นะครับ ก็ท่องไม่สามได้นะครับผมท่อท่อมันติดนะสามหนึ่งสามสามสองหกครับผม อ่าสามสองหกสามสามเก้าเป็นสิบท่อนะครับเนี่ย มีสิบอันเลยนะครับผม ส่วนถังตรงนี้นะครับเป็นถังเชื้อเพลิงไฟฟ้าของมันนะครับผมนี่คือใบเลื่อยของตรงตัวมันนะครับผม ใครที่จะมาประชิดหลังมันมันก็จะทำการเปิดใบเลื่อยตรงนี้ทันทีครับ ส่วนมือตรงนี้ของมันนะครับผมจะเป็นใบเลื่อยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นใบเลื่อยครับ ขาตรงนี้ของมันนะครับ ก็ดัดแปลงให้แข็งแรงมากขึ้น และมีสายไฟต่อเชื่อม ซึ่งกับเชื่อมกับตรงสายไฟและตรงหัวของมันกับเสาสัญญาณสายไฟตรงนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะนะครับผม มันก็จะเป็นมือซึ่งเป็นมือที่ผมขอตั้งชื่อมันว่ามือมหาภัยไซเรนเฮดนะครับผม เสได้ตั้งชื่อเพราะอะไรเพื่อนๆดูนิ้วมันสิครับผม แค่ตัวมือมันเนี่ยครับ แค่ตัวมือนะครับผมก็เป็นเลื่อยแล้วครับผม แค่มาสัมผัสใครก็จะโดนปั่นเป็นน้ำส้มเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ จะเป็นใบเลื่อยนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นเลื่อยเหมือนกันแต่เป็นเลื่อยตัดไม้ ตรงนี้ก็เป็นเลื่อยอีกแบบหนึ่งนะครับผม แล้วมันก็แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Siren Head Destroyer นะครับผม หรือเจ้า Siren Head ทำลายนะครับผมถ้าใครชอบนะครับฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ